รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้อง
วันนี้จะมาบอกวิธีเลือกกระทงให้ไม่จมน้ำและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ห้ามทำกระทงหนักเกินไป หากกระทงมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ กระทงจะจม
ถ้าเราทำกระทงมีความหนาแน่นเท่ากับน้ำพอดี กระทงจะลอย แต่ลอยปริ่มน้ำ กระทงต้องสมดุล ถ้ากระทงไม่สมดุลอาจจะเอียงหรือจมได้
วัสดุในการใช้ทำกระทง โฟมใช้เวลาย่อยสลาย 50 ปี กระดาษใช้เวลาย่อยสลาย 2.5 เดือน
ต้นกล้วยใบตองใช้เวลาย่อยสลาย 14 วัน ขนมปังใช้เวลาย่อยสลาย 3 วัน มันสำปะหลังใช้เวลาย่อยสลาย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง
พวกเราก็รู้แล้วสินะว่าจะทำอย่างไรให้กระทงไม่จมและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
กระทงน้อยธูปปักเปลวเทียนส่อง และริ้วร่องลอยเลาะลำธารไหล ลอยกระทงลอยกิเลสออกจากใจ จากนี้ไปสุขสบายไร้กังวล
Loy Krathong take place in the evening of the full moon of the 12th month in the traditional Thai lunar calendar.
In Chiang Mai, the festival lasts 3 days, and in 2023, the dates were 26 to 28 November.